อ่ะสวัสดีครับสวัสดียามมื้อเช้าเนาะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พบพ้อกับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel โอ้โดนแห้งพี่น้อง หลายเดือน <laughs> บ่ได้ลงคลิปบ่ได้ลง YouTube เนาะนะครับ ก็บางเทื่อก็คิดว่าโอ้ลงไปก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งบ่ค่อยมีคอมเมนต์ต่างๆเนาะพี่น้องก็เลยบ่นี่ปานใดช่วงนี้ก็ลงเล่นแต่ Facebook เนาะเฟซกับพวกเมสเสจต่างๆกับ ไลน์ แค่นั้นนะครับก็มาอัปเดตพี่น้องอัปเดตป่าคือเก่าเนาะ <coughs> ปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับออกมาให้อาหารป่ามือมาเกลือป่ามึงเนี่ยหน่อไม้ <coughs> หน่อไม้กิมซุ่งยังออกคือเก่าอยู่นี่เขาตัดมาแล้วก็ป่งไม้ขึ้นอีกไปนี่แหนงมันนะครับ <coughs> ข้าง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 ๆก็เป็นไม้เนาะปลูกไว้ก้อนพุ่นเลยนี่ก้อนไม้ตัวนี้มาอีกปลูกปีหกสองเอออันนี้ก็หกเอออันนี้มันเบิ่งปีห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกศูนย์เนาะมาปลูกนะครับเอาเบี้ยมาปลูกนี่ไอ้ผมตัดเป็นกิ่งมันมาเนาะนี่ดิมาเสียบไว้โลดนะครับเกิดได้พี่น้องนี่แหละเกิดเป็นกออยู่เอามาจากโพ้นจากมุกดาหารหม่องไปเฮ็ดงานบ้าน <coughs> ช่วงนั้นออกออกแปลงสำรวจแปลงที่ทำกินของประชาชนเนาะก็เลยเอามานะครับ <coughs> เบิ่งสิมาเบิ่งแมงคามจักสิมีหรือบ่ต้นมาดูแมงคามต้นมะขามโมงต้นนี้พี่น้องนี่ครับมะขามโมงปลูกปีปลูกปีห้าหกเนาะใหญ่เลยเด้โทษมึงนี่วัดรอบก็สิโอ้ ร้อยเลยพี่น้อง วัดรอบ โอ้บ่แม่นไหม สี่สิบห้าสิบแล้ววัดรอบห้าสิบแล้วไหมว่าผิดโทษที่ นะครับ วัดรอบ ห้าสิบเซนติเมตรแล้วตอนนี้เนาะ นี่ เริ่มออกสีเลยละบาดนี่ นี่แหละสีของมะขามโมง คันมันแก่ไปมันจะออกสีแบบจังสีออกสี น้ำตาลเนาะ พี่น้อง อันนี้เป็นพวก ไรเคนเนาะ ไรเคนมอสเฟิร์นเนาะซุมนี้เป็นซุมนี้เป็นไลเคนนะครับ มันสิมีน้ำหินน้ำ ต้นไม้ต่างๆนี่แหละเป็นแต่งสีสันให้ ต้นไม้ คือเพิ่นสิ <coughs> ไลเคนนี่ก็เป็น ตระกูลเฟิร์นเนาะ นะครับ นี่แหละ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะพี่น้องที่มันเกิดกับต้นไม้ กินดูดกิน แร่ธาตุต่างๆ ตามต้นไม้เนาะ หืม บ่อยู่พี่น้องได้ยินเสียงตกอยู่ตัวเดียว นะสอง ใส่ซ้ำ โอ้ยตัวน้อยแห้งครับวะ <coughs> ตัวแม่ นี่ ตัวเมีย แมงคาม บ่หลายไปไหน ตายไปนำแล้วยาม มือ แต่เก่านี่โอ้ยหลายพี่น้อง <coughs> อยู่นำหมู่นี่เต็มแต่เก่าเนาะ มันก็เป็นบางปีคือว่าน่ะ นะครับ บ่ได้เฮ็ดหยังซุมื้อนี่ป่าก็บ่ได้หัวซ่าแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆไปนี่แหละ นะครับ เพราะว่ามันใหญ่แหละเนาะบ่ได้หัวซ่ากับน้ำกับในคือแต่เก่านึงนะครับ <coughs> คือแต่กี้นี่ต้อง ต้อง ดูแลต้องรดน้ำ นะครับ ต้นนี้ก็บ่มีอีก <coughs> บ่ ป่ามันก็เริ่ม <coughs> จัดการกันเองในบาดนี้ พอมันใหญ่ขึ้นมาเลยธรรมชาติเนาะพี่น้อง ธรรมชาตินี่มันจะจัดการกันเอง ตัวใดสมควรใหญ่ตัวใดบ่สมควรใหญ่มันก็สิ จัดการกันเองเนาะตัวใดได้ได้รับแสงหน่อยมันก็อยู่ชะงัก นะครับ คือพวก ไม้ย่างนี่มันก็ต้องหาแสงเห็นบ่ พวก ไม้ย่าง ไม้ย่างปีห้าหกคือกันนี่เห็นบ่ เริ่มสลัดกิ่งเองแล้วเด้พี่น้อง ผมบ่ได้หัวซ่ากับ การสางกิ่งให้เพิ่นแล้วเนาะ พวก ต้นนี้คือกันผมสางกิ่งแค่ห่อนนี่ นี่ห่อนนี่ กายน่ะเพิ่นก็เริ่มสลัดกิ่งเองแล้วบัดนี้ตายไปตายไปนำกัน สลัดลงมานะครับ นี่ ต้นนี้แหละใหญ่กว่าหมู่อยู่นี่ ยางนาปลูกปีหกโอ้ห้าหกเนาะนี่ล่ะ <coughs> เริ่ม เอามาปลูกมื้อนั้นแปดต้นไม้ยางนาเนาะพี่น้อง โอ้ต้นหนึ่งต้นละแห้งน้อยก็หมู่แห้ง <laughs> นี่เห็นบ่ นะครับ ต้นนี้ ปลูกปีห้าหกคือกันเด้ นะครับ ไม้ยางนาปีห้าหก อันนี้พะยุงแล้วอันนี้ พะยุงกับปี <coughs> ห้าหกคือกัน นี่น้ำมันนะแม่น สามนางที่เหลือนะ ปีห้าหก นะครับ ใหญ่แล้วต้นนี่ก็วัดรอบนี่ห้วย มันสิลอยแล้วพี่น้อง แปดสิบแล้วพี่น้องเอ้ยวัดรอบแปดสิบแล้ว แปดสิบเซนติเมตรแล้วต้นนี้นะครับ นี่รองลงมาคือต้นนี้เนาะ ต้นนี้เพิ่นขาดเทื่อนึงเด้ล่วงเจาะวางนะเห็นบ่นะวางคดๆล่วงเจาะแล้วโอ้ยตายแล้วบัดนี้วะผมเอาพริกไทยใส่พร้อมเด้ เนาะ โอ้พริกไทยกับหมาก ทั้งเทิงผู้หลาย หากบ่ได้ไอ้ บ่ได้สางลงมาคือว่าล่ะสิเฮ็ดลองเบิ่งอยู่เนาะ สิสางลงมานะครับ อืมปลูกปีห้าหกคือกันต้นนั้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรเนาะ สมุนไพรเป็น ข่าโคม หรือว่าเรี่ยวใหญ่เขาเอิ้นเรี่ยวใหญ่ลางคนเนาะ เป็นยาแก้กระเพาะยาขับลมขับของเสียออกจากร่างกาย เฟือนรสชาติเนี่ยเฟือนเย็นเนาะซุมเฟือนเย็น คือกันกับเป่านี่เป่า เป่าน้อยอันนี้เป่าน้อย <coughs> เป่าน้อยก็ สรรพคุณโอ้หลายหลายอย่างนะพี่น้อง หากเพื่อนนี่ก็ บำรุงน้ำเหลือง เนาะ บำรุงน้ำเหลือง ขับของเสียออกจากร่างกายจากกระเพาะอาหารและลำไส้เฮ็ดให้เลือดลมภายในเดินสะดวกเนาะ นี่ล่ะ หมาก ดอกอ่อนเพิ่นก็เอาไปดองเหล้าเป็นยาบำรุงนะครับ อันนี้ต้นมันป่า มันปลาหรือว่าอิหยังก็ ตำเสาเนาะภาคใต้เพิ่นเอิ้นตำเสา <laughs> นี่ มันป่า ปลูกสี่ต้นเหลืออยู่สามต้นพี่น้อง ต้นนี้น้อยกว่าหมู่ ซุมนั้นใหญ่บ่ล่ะ ต้นนั้นกับต้นอยู่พูน นะครับ นี่มึงติล่ะ พืชสมุนไพรมันเกิดขึ้นมาวันนี้มีป่าแหละ ป่าใหญ่เริ่มใหญ่แล้วก็มีสมุนไพรเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติเด้อบัดนี้พี่น้อง คือพวก นี่ ต้นต่างไก่หรือว่าอิหยังก็เขาเอิ้น อันนี้เป็นยาดีคือกันยา แก้มาหลอกมาเล่งไปเนาะ นี่คือนี่ก็เอามามาเกิดเองเลยนี่ เอ อิหยังก็ ปลาไหลเผือกเนาะ แบบแดง อันนี้ผมเอามาปลูกแล้วอันนี้ อันนี้เป็นพญารากเดียวหรือว่าหากแก่นาง นี่ นะครับ รากแก่นาง โอ้มันแมนเบิดหากแก่นางผม แต่ว่าปลูกอยู่บ้านหลายกว่านะครับปลูกอยู่บ้านโอ้ย เป็นสี่สิบต้น น้ำมันนี่มีแต่สมุนไพรไปเลย อ้าว อย่างด้วงมาเจาะ บ่ แม่นอีหลี เจาะก็บ่เป็นหยังดอก อันนี้เป็น แล้วก็สมัด สมัดน้อยเนาะอันนี้สมัดน้อยเป็นยาบำรุงยา แก้กระเพาะเฮ็ดให้เลือดลมภายในเดินสะดวกครับของเสีย ออกจากกระเพาะอาหารลำไส้ นะครับ สมัดใหญ่ สมัดใหญ่ เป็นยาบำรุงคือกันสมัดใหญ่ ใบเพื่อกัน เอาไปตำพอกพวกเป็น งูสวัสด์เนาะ นะครับ นี่ นี่ยางนาปลูกปีห้าหกคือกันซุ่มนี่ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาแน่ นี่นี่ นะครับ เดี๋ยวสินับ หนึ่งสี่ห้า หกเจ็ดต้นที่แปดอยู่พุ่นเนาะ นี่นี่สองต้น กำลังเริ่ม สูงแล้วโอ้ สูงเลยประมาณสิบเมตรแล้วตอนนี้ ตะกี้ว่าสิบ่ใหญ่เด้อพี่น้องมันเป็น ขอที่ที่แบบ มันเป็นน้ำพื้นที่เพื่อกลัวมันสิ ส่งโตมันได้เนาะ นี่ขอที่ที่แบบนั้นเห็นบ่งาหลายๆนะ นี่ล่ะ มันก็เริ่มจัดการเพิ่นเองบัดนี้นะครับ เพราะว่า ในสภาพอากาศเหมาะสมแล้วมันก็ เริ่มจัดการมันเองเนาะ ระบบนิเวศ ระบบนิเวศมันสิ มันสิจัดการกันเองนี่ตะกี้มันสิเป็นจังซี่ตาทีๆเห็นบ่นี่ งาทีๆทีๆแบบนี้นะครับนี่ นี่ล่ะ นี่เห็นบ่ บาดนี้มันก็เริ่มยืดเริ่มนี่บาดนี้มันก็ห่างกันไปเรื่อยใหญ่ออกกัน นะครับ นี่สองต้นนี่ก็ปลูกเฮี้ยงกันเลย ยางนา นะครับ อ่ะ สำหรับ คลิปนี้ก็ คงจะเอาซ้ำนี้เนาะพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จบคลิป นะครับ นี่กวางตื่นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ทางพี่ก็ นะครับ กวางตื่น ที่ผมเอามาปลูกไว้เบี้ยมันน้อยๆมาปลูกไว้เนาะนี่มันก็ใหญ่เลย ใหญ่เลยเด้อบาดนี่เจ้าน้อยก็เป็นหมากออกมา กวางตื่น เป็นยาดีอีกตัวหนึ่งเนาะยาขับยา เพื่อน เพื่อนร้อนเนาะ ก็ว่าสิว่าฮ้อนแห้งก็บ่ฮ้อนนะครับออกแบบเพื่อนจังไดล่ะ เพื่อนร้อนเพื่อนเย็นนั่นล่ะ <laughs> กินฉุนเพิ่นก็ได้ เป็นยาขับที่ดีคือกันตัวหนึ่ง ใส่หากส่วนมากนี่ ยาสมุนไพรนี่สิใส่หากส่วนมากเนาะใช้ราก ผมใส่กับข้าวยากระเพาะนะครับแต่ว่าเอาไปดองเหล้าไปต้มกินได้ บำรุงได้นะครับ แต่ว่าผมเข้ายากระเพาะเนาะ เป็นยาขับ ผู้ใด เป็นกระเพาะแล้วมาลองเบิ่งยาผมโอ้ดีนะครับ บ่แม่นว่าโม้เนาะอีหลีพี่น้อง มาลองเบิ่งโลดติดต่อผมมาโลดทางใดก็ได้ทาง เฟซบุ๊ก กับบุญธรรม พ่อถาปลูกต้นไม้นะครับ ทางเพจกะ ปลูกต้นไม้ รักธรรมชาติเนาะ ทั้ง เอ่อ YouTube กันนี่ล่ะ พ่อถาปลูกต้นไม้ channel เนาะ นะครับ ช่องทางที่ติดต่อ ผมมักปลูกป่าแล้วก็เฮ็ดสมุนไพรไปนำนะครับพี่น้อง อ่ะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะยาวเติบแล้วนะครับ พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ